มาทำข้าวเหนียวปิ้งกันนะคะ เราใช้ข้าวเหนียวนะคะ แช่น้ำนะคะ วันนี้ติ๊กจะใช้ 3 ลิตรนะคะ ติ๊กจะปั่นน้ำใบเตย แช่น้ำไว้เพื่อความหอม แล้วเราก็มาทำกะทิกันนะคะ ข้าว 3 ลิตรจะใช้กะทินะคะ 1 ลิตรครึ่งนะคะ ใช้น้ำตาลทราย ติ๊กจะใช้แค่ 4 ขีดนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็มานึ่งข้าวกันนะคะ พอข้าวสุกอย่าให้สุกมากเกินนะคะ พอข้าวขึ้นตัว เราก็สามารถมาหมุนได้เลยนะคะ ไส้ที่เราปั้นไว้แล้วนะคะ เราก็มาเตรียมห่อกันนะคะ ห่ออย่างสวยงามนะคะ ใบตองน้ำว้านะคะ ช่วงนี้ใบตองน้ำว้าแล้วก็ห่อเพื่อที่จะไปโรงทาน ออกร้านโรงทานหรือบุญโรงทานงานบวชพระนะคะ ที่วัดเกาะแก้วนะคะ ในวันที่ 30 กรกฎาคม